สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 25 กรกฎาคม 2564 นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 สื่อต่างๆได้ลงข่าวนี้อย่างแพร่สะพัดนะครับ จากการเปิดเผยของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เปิดเผยผ่านสื่อต่างๆก็นำมาลงข่าว กระทรวงศึกษาธิการจ่อชงครม.แจกเงินนักเรียน 2,000 บาท ลดภาระค่าใช้จ่ายการศึกษา อันนี้ก็เป็นหัวข้อข่าวนะครับ ก็ รายละเอียดก็จะพูดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ กระทรวงศึกษานะครับได้มีการประชุม เพื่อหามาตรการลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองนักเรียน ในช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับ ก็มี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนะครับ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการได้เสนอประมาณ 4 มาตรการเพื่อ ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง ใน ปีการศึกษานี้นะครับ ส่วน 4 มาตรการต่างๆนั้น มีอะไรบ้างก็รอฟังหลังการประชุมครม.ในวันที่ 27 กรกฎาคม 64 นะครับ วันนี้ นำมาเล่าให้ฟังมาตรการเดียว เพราะว่ามาตรการนี้น่าสนใจที่สุดก็คือ กระทรวงศึกษาธิการจะมีการชงเรื่องก็คือมีการเสนอเรื่องนั่นแหละครับ เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ เพื่อแจกเงินนักเรียน 2,000 บาท เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการศึกษา โดยเงิน 2,000 บาทนี้จะโอนตรงเข้าบัญชี ผู้ปกครองนะครับ เป็นเงิน โอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองสามารถนำมาใช้จ่ายเป็นค่าอินเทอร์เน็ตค่าไฟฟ้า ค่าเทอมอะไรได้หมดนะครับ อันนี้เป็นมาตรการของกระทรวงศึกษาเพื่อลดค่าใช้จ่าย ด้านการเรียนการศึกษา ใช้คำว่าแจกนักเรียน แต่เงินไม่ได้ให้ที่ตัวนักเรียนนะ เอาเข้าบัญชีผู้ปกครองนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้น พี่น้องที่ชมคลิปนี้ ก็ต้องรอฟังหลังการประชุมครม.ในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ว่า รายละเอียดจะเป็นอย่างไร คณะรัฐมนตรีอนุมัติหรือไม่ยังไงครับ แต่ว่าเท่าที่ดูตามแนวโน้มแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะอนุมัติครับ เพราะว่าในการประชุม หารือกันหามาตรการลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง โดยกระทรวงศึกษาธิการจัดการประชุม นี้ก็มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม ก็เห็นชอบไปแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่ 27 กรกฎาคมนี้ ก็คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ผู้ปกครองทุกคนทุกท่าน รอฟังข่าวดีช่วงบ่ายวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะครับ หลังการประชุมครม.
จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับและก็กลุ่มเด็กนักเรียนที่จะได้รับการแจกเงิน 2,000 นะครับเบื้องต้น รายละเอียดที่เปิดเผยออกมาก่อนล่วงหน้านี่ก็คือเป็นนักเรียนตามฐานข้อมูล นักเรียนเรียนฟรี 15 ปีนะครับทั้งโรงเรียน ของ รัฐบาลและโรงเรียนเอกชนนะครับ กลุ่มฐานข้อมูลเรียนฟรี 15 ปีเราไปเช็คข้อมูลดูแล้วก็เป็นนักเรียนอนุบาลถึงชั้นม.6 นะครับในเรื่องของสายสามัญนะครับ ถ้าเป็นสายอาชีพก็ถึงระดับชั้นปวช. จะมีนักเรียนราวๆ 10.8 ล้านคนนะครับ จะได้รับการโอนเงิน 2,000 บาทเข้าบัญชีผู้ปกครองใช้งบประมาณทั้งสิ้น 21,600 ล้านบาทรายละเอียดความคืบหน้าที่ละเอียดที่สุดกว่านี้ รอฟังหลังประชุมคณะรัฐมนตรี 27 กรกฎาคม 64 ช่วงบ่ายๆรอฟังข่าวดีครับผู้ปกครองทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ